วกห้าแปดห้าศูนย์บวกสองพันห้า เจ็ดแปดหนึ่งห้าบวกแปดพันหกบวกหนึ่งหกหกศูนย์บวกสองสาม สองแปด อ่าได้อยู่นะคะ
หนู หนูไม่ใช่รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นนี้ เก่าอะ
ตัดไปเป็นสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยค่ะ
อันนี้ที่เหรียญใช่ไหมคะ
นับก่อน ใช่ค่ะเหรียญเครื่องเงินเนี่ยนับเป็นทั้งหมดมีทั้งหมดเก้ารายการค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่ะอันนี้อันนี้ที่ไม่ไม่ไม่ใช่
รวมมาแล้ว
อ๋อรวมมาแล้ว
เนี่ยหน่อยอะเอาย่อยๆแล้วก็มารวมหนึ่งสองสามเนี่ยบินใบเจ็ดบินใบอะไรอยู่ในนี้ทั้งหมดเก้าบินค่ะ
อ๋ออ๋อ โอเค อ่า ค่ะ
สิริรวมได้ทั้งหมดสามหมื่นเจ็ดพันไหนปัดไปเป็นแปดร้อยบาท เดี๋ยวให้ไปสองบินเลย
ค่ะ
อ่ะ ชึบสามหนึ่ง เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยนะคะเดี๋ยวหน่อยให้บินสองอันเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ